สวัสดีครับ เรื่องราวของผม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของพี่สาว เมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อน โดยที่ในคืนวันนั้น ผมก็ต้องบอกเลยครับ ว่ามันเป็นค่ำคืนที่แสนโหดร้าย กระทบกับจิตใจของผม กับคนในครอบครัวทุกคน จนพี่สาวของผมต้องกินยา มาจนถึงทุกวันนี้ เอาเป็นว่า ผมจะขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อประมาณสัก10 ปีก่อน สมัยที่ผมเริ่มทำงาน ผมก็ย้ายออกจากบ้าน มาเช่าห้องพักอยู่คนเดียว ใกล้ๆกับที่ทำงานที่กรุงเทพ จนเวลาก็ผ่านไปครับ ได้ประมาณ 1-2 ปี พี่สาวของผมก็ตั้งครรภ์กับพี่เขย จนกระทั่งคลอดลูกออกมา ได้ประมาณ2 ขวบ พี่สาวกับพี่เขยก็คุยกันว่า พวกเขาจะขยับขยาย เพื่อออกไปสร้างครอบครัว เพราะเผื่อว่าถ้าหากลูกเข้าโรงเรียน หรือว่าเกิดเจ็บป่วย การรักษาอะไรจะได้ไม่ลำบาก ในตอนนั้น พวกเขาก็เลือกบ้านในย่านชานเมือง จนกระทั่งได้พบกับบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านมือสอง ที่มีราคาไม่แพง แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่อยากประหยัดงบ บ้านก็เลยไกลออกมาจากตัวเมือง แต่ก็ดีตรงที่รถไม่ติด แล้วก็มีอากาศที่ค่อนข้างดี จะมาอยู่กับพี่ไหม พี่อยู่กับแฟนแล้วก็ลูกแค่3 คน จะได้ประหยัด แล้วก็อยู่รวมกันแบบเมื่อก่อน หลังจากที่พี่ทั้งสองคน ตกลงที่จะเลือกบ้านหลังนั้น พี่สาวของผมก็มาชวนครับ ว่าจะให้ไปอยู่ด้วยกัน แต่ผมก็เกรงใจ จนกระทั่งพี่เขยมาชวนเอง ผมจึงตกลง ว่าจะย้ายไปอยู่ด้วยกัน ในช่วงนั้น พี่เขาก็ทยอยเข้าไปดูบ้าน ซึ่งผมก็ไปกับพวกเขา แล้วผมก็พบว่า บ้านมันเป็นบ้านสองชั้น ที่โครงสร้างอย่างสภาพดี แต่ก็มีความเก่า แต่ที่แปลกที่สุดครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องข้าวของบางส่วน ที่เจ้าของเก่าทิ้งเอาไว้ ไม่ยอมขนย้ายออกไป พี่เขยกับพี่สาวก็เถียงกันครับ โดยที่พี่สาวบอกว่า อยากให้เอาไปทิ้งให้หมด แล้วก็ซื้อของใหม่เข้ามาเอง แต่พี่เขยก็บอกครับ ว่าของบางอย่างก็ใช้ได้ อันไหนที่ยังมีประโยชน์ ก็จะเก็บเอาไว้ใช้เอง วันนั้นเขาก็เถียงกัน แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป จนเขาก็คุยกันว่า จะให้เวลาอีก1 สัปดาห์ ถ้าหากเจ้าของเก่ายังไม่มาเอา ก็ค่อยมาว่ากันอีกที จนเวลาผ่านไปถึง2 สัปดาห์ครับ ที่พี่เขาเผื่อเวลาให้ แต่เจ้าของเก่าก็ไม่มา โทรไปเขาก็ไม่รับ พี่ทั้งสองคนก็เลยคุยกัน แล้วก็ได้ข้อสรุปกันว่า อยากให้เลือกทิ้งไปก่อน อันไหนที่ยังดีอยู่จริงๆ ก็ค่อยเลือกเก็บเอาไว้ใช้เอง ผมกับพี่เขยก็ช่วยกันครับ โดยที่พวกเราก็รื้อของ เพื่อจะเก็บใส่รถกระบะไปทิ้ง แต่สิ่งที่ผมเห็นครับ บรรยากาศในบ้านมันน่าขนลุก เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก มันเหมือนกับว่ายังมีคนอยู่ โดยที่สภาพข้าวของในครัว เน่าจนแมลงวันตอม และที่แปลกที่สุด ก็น่าจะเป็นของในตู้กับข้าว ที่เหมือนกับเพิ่งเน่ามาไม่นาน แล้วก็มีก้านธูปที่ถูกจุด ถูกปักอยู่จานละ1 ดอก สร้างความขนลุก ให้กับผมอย่างเป็นที่สุด เก็บให้หมดเลย เดี๋ยวพี่สาวเราเห็น แกจะกลัวเอาซะอีก ในตอนนั้น พี่เขยก็เก็บหมดเลยครับ แล้วก็บอกให้ผมช่วยเก็บ เพราะกลัวว่าพี่สาวจะกลัว ผมก็เลยช่วยเขาเก็บ แล้วก็แบกเอาไปทิ้ง ในถังขยะที่อยู่ข้างทาง ในสายวันนั้น ผมกับพี่เขย ก็เอาของที่อยู่ในรถกระบะ ไปทิ้งที่จุดทิ้งขยะ ก่อนที่จะเอาพวกข้าวของบางอย่าง ไปขายที่ร้านของเก่า จนในบ่ายวันนั้น ผมกับพี่เขยก็กลับมา ซึ่งพี่สาวก็เตรียมกับข้าวเอาไว้ พวกเราก็เลยกินกัน จนเวลาก็ผ่านไปครับ น้องเนียลูกของพี่สาว ที่อายุประมาณ2 ขวบ แกก็เริ่มงองแง เหมือนกับว่าแกจะง่วง แล้วก็อยากกลับไปหายาย พี่เขยของผมก็เลยบอกครับ ว่าให้เอาลูกขึ้นไปนอนด้านบนก่อน เพราะเตียงนอนยังไม่ได้เก็บทิ้ง แอร์ก็ยังใช้ได้ เขาลองเปิดดูแล้ว ตอนที่เก็บของอยู่กับผม ด้วยความที่ไม่มีทางเลือก พี่สาวก็พาลูกขึ้นไปครับ จนสักพักก็กลับลงมา ก่อนจะบอกว่าลูกหลับแล้ว จนพวกเรากินข้าวเสร็จ พวกเราก็เลยลุกขึ้น เพื่อจะช่วยเก็บของกันอีกครั้ง เย็นวันนั้น ผมก็เก็บอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ ซึ่งผมก็เห็นว่าพี่เขย เปิดประตูห้องเข้าไปหาลูก เพราะเห็นว่าหลับไปนาน ซึ่งผ่านไปไม่ถึง5 นาที พี่เขยก็กลับออกมา โดยที่แกได้บอกว่า สงสัยลูกจะชอบบ้านหลังนี้ เพราะเห็นว่าหลับสนิทดี จนเวลาก็ผ่านไป ที่พวกเราเก็บของกันถึงค่ำ ขับรถเอาไปทิ้งกันหลายรอบ เมื่อพวกเรากลับมา ผมกับพี่เขยก็นั่งกินน้ำ ก่อนที่จะบอกกับพี่สาวว่า ให้ไปปลุกลูกมาได้แล้ว ของที่ยังเก็บไม่หมด เดี๋ยวค่อยมาช่วยกันเก็บต่อ ส่วนเรื่องทำความสะอาด อาจจะจ้างแม่บ้านที่ออฟฟิศ มาช่วยกวาดถูกันอีกแรง ตอนนั้นผมก็นั่งคุยกันอยู่ท้ายกระบะ พี่เขยก็กินน้ำอยู่ และมันเกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับ ในตอนนั้นเองครับ หลังจากที่พี่สาวของผม เดินขึ้นห้องไปไม่ถึงนาที เธอก็วิ่งกลับลงมา พร้อมกับเสียงกรี๊ด แล้วก็บอกกับพี่เขยว่า น้องเนีย ลูกสาวของเธอ ได้หายไปแล้ว น้องเนียหาย ลูกหายไปไหนก็ไม่รู้ หาในห้องก็ไม่มี ในบ้านก็ไม่มี หายไปไหนก็ไม่รู้ พี่สาวของผมบอกครับ ว่าเธอเดินหาลูกทั่วทั้งบ้าน แต่เธอก็หาไม่เจอ ซึ่งเมื่อพี่เขยได้ยินแบบนั้น แกก็หัวเราะนะครับ แล้วก็บอกให้ใจเย็น เพราะแกก็มั่นใจ ว่าแกล็อกประตูด้านหลังแล้ว หน้าบ้านก็ยังนั่งอยู่ตลอด แล้วลูกตัวเล็กแค่นั้น เดินก็ยังแทบไม่คล่อง จะออกจากห้องมาได้ยังไง แล้วถ้าหากลูกออกมา เขากับผมก็ต้องเห็น คงไม่หายไปไหน ให้ลองกลับไปหาดีๆ เพราะว่าลูกค่อนข้างซน แต่ในตอนนั้น หน้าของพี่สาวไม่ดีแล้วครับ ซึ่งพี่สาวก็ยืนยัน ว่าในบ้านไม่มีจริงๆ ผมกับพี่เขยก็เลยรีบวิ่งขึ้นไป และเมื่อเปิดห้องเข้าไปครับ พวกเราก็พบว่า น้องเนีย หายไปแล้วจริงๆ ผมก็งงมาก เลยพยายามเปิดตู้ดู พยายามมุดดูใต้เตียง แต่มันก็ไม่มีครับ พี่เขยเลยพยายามเปิดหน้าต่าง แต่เขาก็พบว่า หน้าต่างก็ยังถูกล็อก ไม่น่าจะเปิดได้อย่างแน่นอน พวกเราสามคนงงกันมาก ต่างคนก็ต่างช่วยกันหา พยายามมุดดูทุกซอกทุกมุม เปิดผ้าห่มดูก็ไม่มี เอาไฟส่องดูทั้งหมด แต่ก็ปรากฏว่า พวกเรา ก็หาเด็กไม่เจอจริงๆ ผมคิดเลยครับ ว่ามันไม่ปกติแล้ว มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ เด็กที่ยังเดินไม่ถนัด จะหายออกจากบ้านไปแบบนั้น พี่เขยก็เลยโทรไปหาญาติ ไปบอกพ่อกับแม่ของเขา ให้ขอแรงญาติมาช่วยกันหา ซึ่งพ่อกับแม่ก็บอกจะรีบมา ก่อนที่พี่เขยจะโทรหาตำรวจ เพื่อแจ้งเหตุที่เกิดขึ้น ตอนนั้นพวกเราก็หากันอยู่3 คน ต่างคนก็ต่างตะโกนกันไป ซึ่งพี่สาวของผม เธอเริ่มสติแตกแล้วครับ แล้วด้วยความที่บ้านตรงนั้น มันก็มีบ้านแค่หลังเดียว บางช่วงเป็นที่ดินล้อมรั้วเปล่าๆ บางช่วงก็เป็นป่า ซึ่งไม่น่าจะมีใครพาเด็กไป แล้วก็ไม่รู้จะขอให้ใคร มาช่วยตามหาได้อีกเลย ถึงตอนนั้น ผมมั่นใจแล้วครับ ว่าพื้นที่รอบๆบ้าน มันไม่น่าจะมีอย่างแน่นอน ผมก็เลยตัดสินใจครับ ผมเดินเลาะลวดหนาม ผ่านที่ดินเปล่าๆ ทางข้างบ้านไปทางตะวันตก และคุณผู้ฟังครับ ในระยะ 100-200 เมตร มันก็ทำผมใจหาย เมื่อผมเห็นแหล่งน้ำ ลักษณะเป็นคลองน้ำไหล รอบข้างไม่มีอะไรกั้นเลย แล้วจากที่ผมคาดการณ์ด้วยสายตา คลองนั้น ก็น่าจะง่ายต่อการตกลงไป แล้วก็น่าจะลึกอยู่พอสมควร ผมภาวนาเลยครับ ว่าขอให้ไม่ใช่ ขอให้ไม่เป็นแบบที่ผมคิด แต่ก็อดคิดไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าน้องเนีย แกเป็นเด็กที่ชอบเล่นน้ำ เห็นสระว่ายน้ำ หรือแหล่งน้ำทีไร แกก็มักจะร้อง ขอให้พ่อกับแม่พาเล่นตลอด และสิ่งที่น่าขนลุก มากที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่า ถ้าหากผมบอกไป จะมีใครรู้จักสถานที่นี้หรือเปล่า สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้นครับ ผมเห็นศาลตั้งอยู่หลังหนึ่ง เป็นศาลเพียงตาสี่เสา มีขนาดไม่ใหญ่ สูงขึ้นมาถึงเอว และที่ตรงนั้นครับ มันก็กลับมีชุดนักเรียน เป็นเสื้อกับกระโปรง ของเด็กอนุบาล ใส่อยู่กับไม้แขวน ถูกคลุมด้วยห่อพลาสติก แขวนอยู่กับต้นไม้ ที่อยู่บนศาลนั้น ใจผมหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม และเมื่อผมส่องไฟไปในทางที่ผมเดินมา ผมก็ยอมรับเลยครับ ว่าผมมองเห็นบ้าน แล้วทางเดินก็เดินมาแบบง่ายๆ ซึ่งน่าจะเป็นไปได้ที่เด็กคนหนึ่ง จะเผลอเดินออกมา ผมรีบเดินกลับมาบ้าน แต่ถึงตอนนั้น ผมก็สองจิตสองใจ ว่าจะทำยังไงดี คืนถ้าหากว่าผมบอกไป ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า อาจจะทำให้พี่สาวสติแตก หรือถ้าหากว่าเป็นความจริง เด็กก็คงไม่รอดอยู่ดี สู้รอให้ญาติเขามา แล้วค่อยบอกเสียจะดีกว่า จนเวลาผ่านไปไม่นาน พ่อกับแม่ของพี่เขย รวมถึงญาติญาติเขาก็มากัน ผมก็เลยบอกไปตรงๆเลยครับ ว่าถัดจากบ้านไปตรงนั้น ผมเดินไปเจอแหล่งน้ำ พร้อมกับศาลเพียงตา ที่มีชุดนักเรียนแขวนอยู่ พี่สาวผมกรี๊ดเลยครับ จนเธอแทบเป็นลม เธอบอกให้พวกเราช่วยกันงมหา จนญาติๆบางส่วนเริ่มลงไป แต่ก็หากันไม่เจอ จนประมาณเที่ยงคืนเศษ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามา เขาก็เริ่มสอบปากคำ ซึ่งเป็นอะไรที่ช้ามากเลยครับ ก่อนที่เขาจะประสานกู้ภัย ให้เข้ามาช่วยกันหาอีกที เวลาผ่านไปไม่ถึง10 นาที เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาถึง ซึ่งหลังจากที่กู้ภัยลงมา คำแรกที่เขาถาม เขาไม่ได้ถามครับ ว่าคลองอยู่ตรงไหน แต่เขากลับถามกับพี่เขยว่า มีคนเห็นจริงๆใช่ไหม ว่าเด็กเดินออกไป แล้วก็ลงไปเล่นน้ำจริงๆ ผมเลยรีบออกตัว ว่าไม่มีใครเห็นครับ ผมได้แต่เดา แล้วก็คาดการณ์ เพราะผมเดินหารอบบ้าน แล้วก็หาไม่เจอจริงๆงั้นเอาแบบนี้ก่อน เอาพ่อกับแม่เด็กมา เดี๋ยวทำพิธีให้ จุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง แล้วเดี๋ยวจะช่วยหาอีกที ตอนนั้นพี่สาวกับพี่เขยก็เดินตาม ผมก็เดินตามไปดู ซึ่งก็เห็นว่า เขาหยิบธูปมาให้กำหนึ่ง ก่อนจะคลุกเข่านั่งลงไป แล้วก็ท่องคาถาอะไรด้วยกัน เวลาผ่านไปประมาณ10 นาที กู้ภัยได้บอกให้พี่ทั้งสองคน เอาธูปไปปักที่โคนต้นไม้ ก่อนที่เขาจะไปหยิบธูปเหล่านั้น เอามาเดินวนรอบบ้าน ก่อนจะปล่อยให้เศษขี้ธูป หล่นไปตามทางที่เดิน แล้วก็เอากลับมาปักไว้ที่เดิม แล้วเขาก็ถามว่า พ่อกับแม่ เห็นเด็กเป็นครั้งสุดท้ายที่ไหน พี่เขยบอกไปครับ ว่าเขาเห็นเป็นคนสุดท้าย เขาเห็นลูกนอนอยู่ในห้อง ช่วงเวลาประมาณเกือบ6 โมงเย็น และด้วยความที่เปิดแอร์ เขาก็เลยเอาผ้าห่ม มาห่มให้กับลูก สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ผมงงไปหมดแล้วครับ ว่าเขาจะทำอะไร ก่อนที่กู้ภัยจะเดินนำขึ้นไป แล้วก็ไปหยุดที่หน้าห้อง ที่น้องเนียหายตัวไป ผมเห็นเขาเปิดเข้าไปครับ แล้วก็ไปยืนอยู่ข้างๆเตียง โดยที่มีพวกญาติๆมีผมกับพี่อีก2 คน แล้วก็ตำรวจยืนอยู่ด้วยกัน ในตอนนั้นเองครับ ผมเห็นว่าเขาสวดอะไรบางอย่าง แล้วก็หันมาพูดกับพี่2 คน ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะเห็นอะไร ถ้าอยากเจอลูก จะต้องรับให้ได้ แล้วก็อย่าสาปแช่ง อย่าสร้างเวรสร้างกรรม อย่าอาฆาต อย่าจองเวรอะไรกับใครทั้งนั้น และทันทีที่พี่สาวของผม พยักหน้าเท่านั้นแหละครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัย ก็จับชายผ้าห่ม ที่ขยุ้มอยู่บนเตียง ก่อนที่จะสะบัด และเปิดผ้าขึ้นมา และคุณผู้ฟังครับ ผมไม่อยากเชื่อสายตาเลยครับ ว่าผมจะเห็นน้องเนีย ลูกสาวพี่ของผม ยังนอนอยู่บนที่นอน ในสภาพที่ตัวเขียวช้ำ มือเท้าหงิกเกร็ง เหมือนกับขาดอากาศหายใจ แล้วก็เสียชีวิต มาแล้วกว่าหลายชั่วโมง พี่สาวผมกรี๊ดจนสลบเลยครับ ส่วนพี่เขย ก็พยายามพุ่งเข้าไป จนเจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกันจับ ส่วนผมก็เข่าอ่อน ผมไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้ยังไง เพราะผมกับพี่สาว รวมทั้งพี่เขย ก็เข้าออกห้องนั้น เดินหากันทุกซอกทุกมุม รวมทั้งเปิดผ้าห่ม เกินมากกว่า20 รอบอย่างแน่นอน ผมไม่รู้เลยครับ ว่าเป็นไปได้ยังไง ที่เด็กนอนอยู่ตรงนั้นทั้งคน แต่เรากลับมองไม่เห็น เหมือนกับว่าผีบังตา จนต้องเสียเด็กไป จากการขาดอากาศหายใจ ด้วยความทุกข์ทรมาน จนหลังจากนั้น ตามกระบวนการทางกฎหมาย พ่อของน้องเลยกลายเป็นผู้ต้องสงสัย แต่หลังจากผลชันสูตรออกมา พวกเขาก็พบว่า น้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีการถูกทำร้ายร่างกาย ไม่มีหลักฐานการขัดขืน แต่ทว่าน้อง ได้เสียชีวิต จากการขาดอากาศหายใจจริงๆ หลังจากงานศพของน้อง พี่เขยได้เล่าทั้งน้ำตาครับ ว่าในวันนั้น หลังจากเข้าไปหาลูกสาว ในช่วงประมาณ6 โมง เขาเห็นว่าลูกหลับสนิท แล้วปกติลูกไม่ได้นอนแอร์ เขาเลยห่วงกลัวว่าลูกจะหนาว เขาก็เลยเอาผ้าห่ม มาห่มให้กับลูก ซึ่งถึงตรงนี้ พี่เขยของผมได้บอกว่า ผ้าห่มผืนนั้น มันเป็นผ้าที่วางอยู่บนเตียงอยู่แล้ว น่าจะเป็นของเจ้าของเก่า และด้วยความเป็นห่วงลูก ก็เลยเอาผ้าห่มผืนนั้น มาห่มให้กับลูกของตัวเอง ไม่มีใครรู้เลยครับ ว่าเจ้าของบ้านคนเก่า ทำอะไรกับบ้านเอาไว้ รวมถึงห้องนอนห้องนั้น มันเคยเป็นห้องนอนของใคร เพราะว่าบ้านหลังนั้น เขาได้ซื้อมาจากกรมบังคับคดี แบบไม่รู้ที่มา หลังจากนั้น พี่เขยได้บวชยาวเลยครับ แล้วก็ไม่ย้ายเข้าบ้านหลังนั้นอีก ส่วนเรื่องศาลริมคลอง เรื่องชุดนักเรียนที่แขวนอยู่บนศาล ก็ไม่เกี่ยวข้องกัน น้องไม่ได้ตกน้ำ ส่วนปริศนาที่น้องหายไป ทำไมพวกเราถึงหาไม่เจอ ก็ยังไม่มีใครรู้เลยครับ ว่าเป็นไปได้ยังไง ส่วนในท้ายสุดนี้ ผมขอฝากเอาไว้หน่อยนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย ที่สื่อเห็นเป็นเรื่องสนุก ทุกครั้งที่มีข่าวเด็กหาย บางช่องปั้นผู้ต้องสงสัยให้กลายเป็นคนดัง ผมไม่รู้จริงๆครับ ว่าจรรยาบรรณอยู่ที่ไหน สื่อเหล่านั้นทำไปได้อย่างไร เพราะกับคนที่สูญเสีย พวกเขาทั้งใจสลาย ทั้งสูญเสียทุกอย่างไป รวมถึงเด็กเหล่านั้น พวกเขาน่าสงสาร ทั้งทุกข์ทรมาน และหนาวเหน็บกว่าใครทุกคน